ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็นไงลูกฮะก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างสบายดีไหมก๋วยเตี๋ยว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 บ้านสวนนกสวยนะคะวันนี้มาอัปเดตนกกันนะคะบ้านสวนนกสวยเลี้ยงนกเอาไว้เพื่อสร้างรายได้เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะเรามาอัปเดตกันนะคะตาเอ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 ว่าไงคะว่าไงคะเป็นอย่างไรกันบ้างพี่เป็นยังไงกันบ้างฮะสบายดีไหมตาเอซันเดย์เจ้าซันเดย์เป็นอย่างไรกันบ้างบ้านสวนนกสวยนะคะเราเลี้ยงนกไว้เพื่อสร้างรายได้เพื่อเป็นอาชีพเสริมน้องๆก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเรามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะบ้านสวนนกสวยก็จะเลี้ยงนกไว้เพื่อสร้างรายได้เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะแล้วเราก็จะทำสวนสวนของเราก็ร่มรื่นอากาศสดชื่นคุณทำอะไรคุณทำอะไรอ่ะ
ถอนหญ้า
ขยันขยันจังเลยขยันจังเลยเผลอแป๊บเดียวเองทำไมหญ้ายาวจัง
เยอะมาก
บ้านสวนนะคะบ้านสวนก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะอยู่ในสวน
กล้วยหักคออยู่
มะละกอก็กินไม่ทันเลยนะคะ อ้าว มาทำอะไรคุณ มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไร อ๋อ มาทำอะไรจ้า มา อืม บ้านสวนนกสวยก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยงนกไว้เป็นอาชีพเสริม แล้วก็ทำสวน ทำสวนอยู่ที่บ้าน อยู่ในบ้าน เป็นบ้านสวนนะคะ บ้านสวนนกสวย ก็จะมีผลไม้รากไม้ แล้วก็เลี้ยงไก่สวยงามด้วยนะคะ ไก่สวยงามก็มี ฝนตกเมื่อคืนอากาศสดชื่น อากาศสดชื่นดีค่ะ เมื่อวานนี้ร้อนจัด วันนี้สดชื่นแล้ว หลังจากที่ไปอยู่กับลูกที่โรงพยาบาลหลายวันกลับมา กลับมาหา ดูไม่ได้เลยรกมากมะละกอต้นนี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะติดลูกนะคะ นี่มะละกอต้นนี้น่าจะ น่าจะได้จะฟันทิ้ง ไม่ติดลูก ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ